สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Nosferatu เรื่องราวของโทมัส นายหน้าอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งที่ต้องเดินทางไปพบกับท่านเคานต์ออร์ล็อก ก่อนที่เขาจะได้รู้ครับว่าแวมไพร์ผู้ลึกลับแห่งทรานซิลเวเนียผู้นี้มีความหลงใหลต่อภรรยาของเขาอย่างเอเลน และก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองเธอ ชื่อของ nosferatu นั้นอยู่เคียงคู่กับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์มาอย่างยาวนานครับ เริ่มต้นจากฉบับภาพยนตร์เงียบที่ออกฉายในปี 1922 พร้อมกับถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในหนังแวมไพร์สุดคลาสสิกตลอดกาลครับ โดยตัวหนังได้หยิบเอานิยายชื่อดังเรื่อง Dracula ของนักเขียนอย่างบราม สต็อกเกอร์มาเป็นวัตถุดิบหลักในการดัดแปลงอีกทีหนึ่งครับ ในขณะที่ Nosferatu ฉบับปี 2024 เป็นผลงานการกำกับของ Robert Eggers ซึ่งก็ดูจะเหมาะสมลงตัวกับโปรเจกต์นี้เป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพิจารณาจากผลงานที่ผ่านมาของเขา ไม่ว่าจะเป็น The Witch The Lighthouse และก็ The Northman ซึ่งต่างก็เป็นผลงานย้อนยุคที่อ้างอิงอยู่กับตำนานพื้นบ้าน และก็ความระทึกขวัญอันเยียบเย็นครับ ว่ากันตามตรงแล้ว เพียงแค่ชื่อของ Robert Eggers ถูกประกบเข้ากับภาพยนตร์อย่าง Nosferatu เนี่ย มันก็มากพอแล้วที่จะกระตุ้นความสนใจของผม ให้มันพุ่งถึงขีดสุดครับ เมื่อเราพูดถึงแวมไพร์หรือว่าผีดูดเลือดในโลกของภาพยนตร์ ภาพจำเนี่ยก็มักจะมีอยู่ไม่กี่แบบนะครับ หากคิดไวๆก็คงจะหนีไม่พ้น ภาพของแวมไพร์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่มักจะแต่งตัวหรูหรา แล้วก็ออกหาเหยื่อตามงานสังคมครับ อีกแบบหนึ่งก็คือภาพยนตร์แอคชั่นที่เหล่าแวมไพร์นั้นต้องต่อสู้กับมนุษย์หมาป่ารวมไปถึงเหล่านักล่าแวมไพร์ครับ และสุดท้ายก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องราวความรักสุดโรแมนติกระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์นั่นเองครับ แต่ภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu บอกเล่าเรื่องราวของแวมไพร์ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยเป็นการหยิบเอาความเชื่อและตำนานท้องถิ่นมาตีความ ซึ่งแวมไพร์นั้นถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของมัจจุราช และก็ความปรารถนาอันดำมืด อีกทั้งยังเป็นผู้นำเชื้อโรคร้ายมาสู่มนุษย์อีกด้วยครับ นอกจากนี้แวมไพร์ใน nosferatu ไม่เพียงแต่ต้องดื่มเลือดของคนเป็นเท่านั้น หากแต่มันยังสามารถบิดเบือนห้วงความคิดของเหยื่อ ไปจนถึงทำให้เหยื่อนั้นเสียสติได้อีกด้วยครับ จึงกล่าวได้อย่างชัดเจนนะครับว่า Robert Eggers ได้นำเอาความสยองขวัญกลับมาสู่ตำนานของผีดูดเลือดอีกครั้งหนึ่งครับ ในขณะเดียวกัน ภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu ก็ยังคงมีความเป็น Robert Eggers อยู่ในทุกอณูครับ แม้ว่าทุกท่านคาดหวังจะได้เห็นประเพณี หรือพิธีกรรมอันแปลกประหลาดในป่าไม้ เรื่องราวเหนือธรรมชาติอันหาคำอธิบายไม่ได้ หรือกระทั่งห้วงความรู้สึกอันแสนพิเศษ และก็ความลึกลับในภาวะกึ่งฝันกึ่งตื่นนะครับ ทุกอย่างยังคงปรากฏอยู่อย่างแจ่มชัด ด้วยความเชี่ยวชาญในการสร้างบรรยากาศอันเฉพาะตัว ซึ่งเป็นการผสมผสานความสยองขวัญเข้ากับนิทานพื้นบ้านและตำนานปรัมปราทำให้ nosferatu มีโลกอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างงดงามราวกับบทกวีครับ และก็เช่นเดียวกันกับผลงานเรื่องอื่นของ Robert Eggers ภาพยนตร์เรื่อง nosferatu ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เร่งรีบ หรือมีจังหวะการเล่าเรื่องที่รวดเร็วฉับไว ในทางกลับกัน ตัวหนังใช้บรรยากาศของตัวเอง ดึงดูดผู้ชมเข้าสู่ความเหนือจริง ซึ่งปกคลุมไปด้วยความมืดและความไม่น่าไว้วางใจครับ พร้อมกับปล่อยให้ความชั่วร้ายนั้น ค่อยๆซึมลึก แล้วก็คุกคามตัวละครอย่างช้าๆ โดยหากมองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ภัยร้ายที่ตัวละครต้องเผชิญนั้น มันผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์อันซับซ้อน ความต้องการอันดำมืด บทลงโทษจากสังคม ไปจนกระทั่งการเอาชนะความผิดบาปภายในใจของตัวเองครับ ซึ่งก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่า ทุกอย่างนั้นถูกถ่ายทอดผ่านความเป็นบทกวี ทั้งภาษาที่ตัวละครขับขาน และภาษาภาพยนตร์ที่ Robert Eggers เลือกใช้ นั่นก็คือการเป็นผลงานสยองขวัญแนวโกธิก ซึ่งเต็มไปด้วยความมืดมนเศร้าหมอง แต่ก็แฝงไปด้วยความน่าหวาดกลัว เช่นเดียวกันกับงานสถาปัตยกรรมที่ปรากฏอยู่บนจอภาพยนตร์ ทุกอย่างล้วนดูสวยงามและก็น่าหลงใหล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า มันก็ทั้งลึกลับและอึมครึมด้วยในเวลาเดียวกันครับ แม้จะมีการใช้เทคนิค jump scare เป็นอาวุธอยู่บ้างตามขนบของหนังสยองขวัญ แต่มันก็ไม่ได้ถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อ และก็ถูกออกแบบการใช้งานมาอย่างพิถีพิถันแล้วครับ การที่ nosferatu ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 4 สาขา อันประกอบไปด้วยการแต่งหน้าทำผมยอดเยี่ยม การออกแบบเสื้อผ้ายอดเยี่ยม การกำกับภาพยอดเยี่ยม และการออกแบบฉากยอดเยี่ยม มันก็สามารถสะท้อนถึงศิลปะอันงดงามของงานสร้างได้อย่างหมดจดแล้วครับ โดยเฉพาะงานด้านภาพที่ดูสวยงามจนน่าทึ่ง ตัวหนังเนี่ยมีการเลือกใช้ขนาดภาพ รวมไปถึงการเคลื่อนกล้องได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ในขณะเดียวกันก็สามารถใช้แสงเงา เพื่อจะเก็บซ่อนหรือว่าเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างมีศิลปะ ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรก ระหว่างโทมัสกับท่านเคานต์ออร์ล็อก ที่แม้จะไม่ได้ปรากฏกายให้ผู้ชมเห็นอย่างชัดเจน แต่ด้วยการจัดองค์ประกอบที่ยอดเยี่ยมมากพอ การที่ผู้ชมเนี่ยเห็นเพียงแค่มือและก็เงาของท่านเคานต์ออร์ล็อก มันก็มากพอแล้วที่จะทำให้ผู้ชมตัวสั่นไปพร้อมกับตัวละครอย่างโทมัสครับ และทันทีที่ผู้ชมได้ยลโฉมกับท่านเคานต์ออร์ล็อกแบบเต็มๆ มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน ถึงกระบวนการแต่งหน้าแปลงโฉมที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้การที่ตัวหนังเลือกจะใช้เงาของออร์ล็อกในการแสดงถึงความคุกคามที่ตัวละครนี้มีต่อผู้อื่น มันก็ยังเป็นเทคนิคที่ทั้งดูคลาสสิกและก็ร่วมสมัยในเวลาเดียวกันครับ การได้เห็นเงาอันดำมืดของออร์ล็อกพาดผ่านสถาปัตยกรรมแนวกอธิกของเรื่อง มันคือเฟรมที่สวยงามราวกับภาพวาดจริงๆนะครับ อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ถูกใช้เพื่อกำหนดทิศทางของเรื่องก็คือ ดนตรีประกอบนั่นเองครับ ดนตรีประกอบของหนังเนี่ยสามารถชักพาผู้ชมให้เข้าสู่ภวังค์ไปพร้อมกับตัวละคร รวมถึงยังสร้างความหวาดระแวงได้ในทุกครั้งที่ต้องการอีกด้วยครับ แม้จะไม่มีใครได้เข้าชิงออสการ์แต่การแสดงของนักแสดงทุกคนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะได้รับการชื่นชมครับนำโดยนักแสดงอย่าง Lily-Rose Depp ที่สามารถทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อในภาวะที่ตัวละครอย่างเอเลนต้องเผชิญ เธอมีการเคลื่อนไหวทางร่างกายที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ความอ่อนล้าโรยแรงยามที่ป่วยไข้ ไปจนถึงการชักเกร็งอย่างรุนแรงจากการถูกสิงสู่ ในขณะเดียวกัน Lily-Rose Depp ก็ได้มอบความเปราะบางทางอารมณ์ให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่ตัวละครอย่างโทมัสของนักแสดงนำอย่าง Nicholas Hoult เป็นตัวละครที่มีพัฒนาการทางอารมณ์มากที่สุดในเรื่องครับ เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นหนุ่มช่างฝันที่อยากจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ความไร้เดียงสาของเขาถูกฉีกให้ขาดวิ่น พร้อมเปิดเผยถึงความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความกล้าหาญและความพยายามในการปกป้องคนรัก ซึ่งไม่เพียงแต่ทำได้อย่างน่าชื่นชมเท่านั้น แต่เคมีระหว่าง Nicholas Hoult กับ Lily-Rose Depp เนี่ยยังเข้ากันได้อย่างลงตัว และก็ทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อในความรักของตัวละครได้จริงๆครับ ปิดท้ายกันด้วย Bill Skarsgård ที่แม้จะถูกปกปิดรูปโฉมที่แท้จริง ผ่านการแต่งหน้าอันน่าสยดสยอง แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังสามารถแผ่รังสีอำมหิต ผ่านทั้งแววตาและก็น้ำเสียงของเขาได้อย่างน่าเกรงขาม นอกจากนี้ทั้ง Aaron Taylor-Johnson Willem Dafoe รวมไปถึงนักแสดงสมทบทุกคน ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความเชื่อของผู้ชม ต่อโลกอันแสนพิเศษที่ Robert Eggers ได้สร้างขึ้นมาครับ โดยสรุปแล้ว แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ แต่ nosferatu ไม่ใช่ผลงานที่พุ่งเป้าโจมตีผู้ชมด้วยความบ้าดีเดือด หากแต่สิ่งชั่วร้ายในภาพยนตร์นั้น มันจะค่อยๆกัดกินจิตใจ และก็สร้างความหวาดระแวงให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับ จึงกล่าวได้นะครับว่าความสยองขวัญที่ nosferatu มอบให้มันเป็นความน่ากลัวที่เยียบเย็นและก็โดดเด่นในการใช้บรรยากาศของตัวเองเพื่อจะสะกดผู้ชมเอาไว้อยู่กับเก้าอี้จนทำให้ผู้ชมนั้นทั้งอยากรู้อยากเห็นและก็หวั่นวิตกไปด้วยในเวลาเดียวกันครับสุดท้ายนี้ผมคิดว่า nosferatu เนี่ยเป็นผลงานที่เสพง่ายที่สุดของ Robert Eggers โดยแม้ว่าผมจะไม่เคยรับชม nosferatu ฉบับปี 1922 มาก่อนแต่ภาพยนตร์ฉบับล่าสุดของ Robert Eggers ก็มีดีมากพอที่จะเป็น nosferatu สำหรับผู้ชมในยุคถัดไปพร้อมกับสถาปนาตัวเองเป็นหนังคลาสสิกได้ในทันทีที่ออกฉายครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับหากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับและประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง nosferatu ที่ผมจะโชว์ผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความปรารถนาและการถูกจองจำ ภาพยนตร์เรื่อง nosferatu ไม่ได้เลือกใช้แวมไพร์ในการสร้างความสยองขวัญเพียงอย่างเดียวนะครับหากแต่แวมไพร์ยังถูกใช้ในบริบททางสังคมและสะท้อนถึงด้านมืดที่มันฝังลึกอยู่ในใจของมนุษย์ด้วยเช่นกันครับโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตัวละครอย่างท่านเคานต์ออร์ล็อกหรือว่า nosferatu เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงกิเลสรวมไปถึงแรงปรารถนาที่ยากจะหยุดยั้งหากเรามองในเชิงของเนื้อหา nosferatu เนี่ยเพียงแค่ต้องการดื่มเลือดของเอเลนก็จริงนะครับแต่ความต้องการของเขานั้นมันครอบคลุมไปมากกว่านั้นซึ่งก็คือการเป็นเจ้าของเอเลนโดยสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและก็ทางจิตใจครับซึ่งตัวหนังก็ได้บอกเล่าแรงปรารถนาของตัวละครทั้งในเชิงของภาษาภาพโดยการใช้เงาอันดำมืดของ nosferatu พาดผ่านและก็คืบคลานบนร่างกายของเอเลนไปจนถึงการสร้างเงื่อนไขในเชิงของจิตวิทยาให้กับตัวละครเมื่อท่านเคานต์ออร์ล็อกบุกรุกคุกคามเอเลนไปจนถึงระดับจิตใต้สำนึกตั้งแต่การแทรกตัวลงไปอยู่ในความฝันยามค่ำคืนไปจนถึงการสร้างรอยแผลและก็บีบบังคับความคิดของเธอยามตื่นนอนครับ ในขณะที่ท่านเคานต์ออร์ล็อกหรือว่า nosferatu เป็นสัญลักษณ์ของกิเลสและก็ความต้องการตัวละครอย่างเอเลนถูกสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ในฐานะตัวแทนของเพศหญิงที่ถูกบีบรัดจากขนบธรรมเนียมและก็จารีตอันดีงามของสังคมครับแน่นอนครับว่าในภาพที่ใหญ่ที่สุดเธอเป็นเหยื่อจากการถูกคุกคามของเพศชายซึ่งมีพลังและก็อำนาจมากกว่าแต่นอกจากการเป็นเหยื่อของ nosferatu แล้วเธอยังเป็นเหยื่อของสังคมในยุคสมัยนั้นด้วยครับโดยตัวหนังนี่มีการบอกใบ้เอาไว้นะครับว่าเอเลนนั้นมีบาดแผลทางจิตใจมาตั้งแต่ยังเด็กนอกจากนี้เธอยังเคยทำเรื่องเลวร้ายบางอย่างจนกลายเป็นตราบาปซึ่งสิ่งนั้นก็คือการมีความสัมพันธ์ทางเพศและการทำสัญญากับ nosferatu ก่อนที่เธอเนี่ยจะแต่งงานกับโทมัสครับการที่ตัวหนังนั้นมีฉากหลังอยู่ในปี 1838 มันก็ยังเป็นการบอกกับผู้ชมอยู่ไกลๆนะครับว่าการร่วมรักก่อนการแต่งงานมันยังเป็นเรื่องที่นอกรีตและก็ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมครับดังนั้นจึงกล่าวได้นะครับว่าปรากฏการณ์แห่งความลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับเอเลนนั้นในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมที่กักขังตัวละครเอาไว้ด้วยเช่นกันครับ ก่อนที่เรื่องราวแบบรักสามเศร้าของตัวละครจะนำพาทุกอย่างไปสู่โศกนาฏกรรมครับโดยทั้งเอเลนและก็ท่านเคานต์ออร์ล็อกต่างก็ถูกพันธนาการด้วยบริบทที่แตกต่างกันเอเลนนั้นถูกจองจำจากความต้องการเบื้องลึกด้วยกฎเกณฑ์ทางสังคมที่รุนแรงเธอต้องพบเจอกับความไม่เข้าใจถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไปจนถึงการถูกวางยาสลบเพื่อจะกีดกันเธอออกจากความต้องการทางเพศขณะที่ท่านเคานต์ออร์ล็อกผู้ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาอันน่าเกลียดน่ากลัวในมุมหนึ่งมันก็สะท้อนถึงความอับอายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมความปรารถนาของตัวเองได้ครับนอกจากนี้เขายังมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตอย่างจำกัดอย่างการต้องใช้ชีวิตยามค่ำคืนและก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆซึ่งสาเหตุของเงื่อนไขเหล่านั้นก็คือไฟแห่งกิเลสที่ไม่มีวันดับลงได้ของเขานั่นเองครับการจบชีวิตลงของทั้งคู่ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าจึงเป็นดั่งการชาร์จล้างคำติฉินนินทาที่สังคมนั้นได้ตั้งแง่ต่อเอเลนพร้อมแสดงให้เห็นถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเธอในขณะเดียวกันมันก็เป็นการยุติความต้องการอันไม่สิ้นสุดของ nosferatu ลงอย่างราบคาบหรือหากจะพูดให้ชัดเจนกว่านั้นหนทางที่ทั้งคู่เนี่ยจะสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆได้นั่นก็คือการดับลมหายใจลงไปพร้อมกันในตอนจบของเรื่องนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ